Yeah. Yes, baby. <clears throat> Yeah. สวัสดีค่ะ สามอะไรกุ้มค่ะ เช้านี้ KhunTao จะยืนกินเลยนะคะ รู้สึกหิวค่ะ <coughs> แล้วก็เดี๋ยวต้องรีบเตรียมตัวไปส่งลูกด้วยนะคะ นี่นะ มันอร่อยอ่ะ อร่อยแบบสุขภาพจริงๆนะคะ อยากให้ลองทำดู ไอเห็ดเนี่ย แล้วมันก็จะให้ความรู้สึกเหมือนกิน oyster คือบางครั้งอ่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรมากเลยค่ะ กินแบบนี้แหละอร่อย จริงๆอ่ะจะบอกว่า หลังจากหายจากโควิดอ่ะ มันมีอาการหนึ่งคือมีอาการเบื่ออาหารนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่ากินไม่ได้นะ แต่เหมือนแบบ เบื่ออาหารที่เคยทำ ดังนั้นพักหลังเนี่ยก็จะกินอะไรง่ายๆ สามีก็เหมือนกัน อย่างเช่นบางทีก็ข้าวคลุกน้ำปลาแล้วก็ใส่ไข่หรือว่าแบบข้าวน้ำปลาพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ เช่นมื้อนี้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวคุณต่อไปกินก่อนนะคะ เราได้นกตัวใหม่ค่ะ เมื่อประมาณ 3 วันก่อนนะคะ สามีเขาซื้อนกมาให้เด็กๆค่ะ ก็ให้เด็กๆเลี้ยงนะคะ เพราะว่าเด็กน้อยเนี่ยเขาอยากจะเลี้ยงสัตว์มากเลย จริงๆเขาอยากเลี้ยงแมว แต่ว่าแม่ไม่ยอม แม่ไม่เอาเลย <laughs> แม่ไม่ชอบแมวนะคะ แล้วก็การทำความสะอาดก็รู้สึกว่ายาก สามีเขาก็เลยแบบซื้อนกมา เด็กๆก็ตื่นเต้นเลยนะคะ 3 วันนี้เด็กๆก็ดูแลกันเองค่ะ ล้างอึล้างอะไรให้อาหารนู่นนี่นั่นนะคะ คือถ้าใครมีคำแนะนำในการเลี้ยงนกชนิดนี้นะคะ ก็บอกมาได้นะคะ เรายังมือใหม่กันอยู่ค่ะ แต่โดยส่วนตัว KhunTao จะไม่ดูแลนะคะ KhunTao ให้เป็นความรับผิดชอบของเด็กๆเลยค่ะ อยากได้กันดีนักต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูเองนะคะ Yeah, let's go. เช้านี้ก็มาส่งลูกเช่นปกตินะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้ว ที่นี่ วันธรรมดาเนี่ยก็คือวัน อาทิตย์ถึงวันพฤหัสนะคะ ในประเทศมุสลิมจะเป็นอย่างนี้ แล้ววันหยุดสุดสัปดาห์ของเขาก็จะเป็นวันศุกร์กับเสาร์ค่ะ หลายคนก็คงสงสัยว่าพัฒนาการของมารยามเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ดีขึ้นระดับหนึ่งค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาป่วยบ่อย แล้วก็ต้องหยุดที่บ้าน โอ้ยโอเค กันเหรอ ก็ ต้องหยุดอยู่ที่บ้านอยู่ประมาณหลายวันเลยค่ะ คือสัปดาห์ละวัน2วันบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขายังไม่คุ้นชินกับการไปโรงเรียน เด็กๆจะเป็นอย่างนี้นะคะ เวลาที่เขาเพิ่งไปโรงเรียนใหม่ๆอ่ะ เขาจะป่วยบ่อย เหมือนตาต้าค่ะ ตอนที่เขาไปเรียนอนุบาล1ช่วงแรกๆเนี่ย เขาป่วยบ่อยมาก แบบหยุดบ่อยมาก คืออาจจะเป็นเพราะว่าภูมิคุ้มกันของเขายังไม่แข็งแรงพอ แล้วไปเจออะไร แปลกๆเนี่ยก็เลย ป่วยบ่อยนะคะ แต่หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นเด็กที่แข็งแรงไปเลยค่ะ เพราะว่า ยังไงอะคือภูมิคุ้มกันดีขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเดินไปส่งลูกต่อ ถึงโรงเรียนแล้ว <laughs> ส่วนอันนี้เป็นอาหารยามเช้าของลูกนะคะ เป็นแกงผักรวมอียิปต์ค่ะ ที่ทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
ช่วงสายวันนี้นะคะ มินนาก็บอกให้แม่เนี่ยช่วยพาพวกเขาลงไปเล่นข้างล่างด้วยนะคะ
Head
ในตอนเย็นๆ
Feet
คุณแม่ก็เลยต้องรักษาสัญญาค่ะเพราะมักจะผิดสัญญาบ่อยๆ
Head ลูก Head
ไม่ก็ผลัดวัน
shoulder knees and toe knees and toe.
ประกันพรุ่งนะคะ วันนี้ก็เลย รีบพาลงมาค่ะ ช่วงนี้นะคะ อากาศที่เอมิเรตเนี่ยดีมากเลยค่ะ ไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ แล้วก็มีลมนิดๆด้วยค่ะ ในคลิปนี้นะคะ KhunTao อาจจะพูดไม่มากเหมือนปกติค่ะ บางทีเนี่ยความเงียบก็ดีเหมือนกันนะคะ ทำให้จิตใจเราสงบดีค่ะ